โพสต์หายปริศนาพลอยลบแถลงเลิกโต้งทูพีชาวเน็ตจับตาเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจ หลังจากนักแสดงสาวชื่อดังพลอยเชอร์มาน เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยการโพสต์ข้อความชี้แจงความสัมพันธ์กับอดีตคนรัก อย่างโต้งทูพีว่า เราเลิกกันมาพักใหญ่แล้ว เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่มีบางสิ่งที่ทำให้เข้าใจไม่ตรงกัน และเข้าใจผิดต่อกัน ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ตอนที่เราคบกัน ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะ พร้อมกับโพสต์คำขอโทษ ถึงฝ่ายชายอย่างจริงใจ ก่อนที่เรื่องราวจะเริ่มคลี่คลาย และหลายคนก็ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ อย่างไรก็ตามล่าสุดเกิดความเคลื่อนไหวอีกครั้ง เมื่อโพสต์ชี้แจงสถานะความสัมพันธ์ดังกล่าว ถูกลบออกจากอินสตาแกรมของสาวพลอยอย่างเงียบๆ เหลือไว้เพียงโพสต์ขอโทษเท่านั้นงานนี้ทำเอาชาวเน็ตจับตา และตั้งคำถามทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมโพสต์ที่มีเนื้อหาค่อนข้างชัดเจน และจริงใจ ถึงถูกลบออกในภายหลัง หรือมีเบื้องหลังบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย แม้เจ้าตัวยังไม่มีคำชี้แจงเพิ่มเติม แต่บรรดาแฟนคลับยังคงส่งกำลังใจให้พลอยอย่างต่อเนื่อง พร้อมเอาใจช่วยให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง